สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี
มะโน มอบ พระผู้ สถิตอยู่ ยอดสวรรค์ แขนถวายให้ทรงท่าน พระผ่านเผ่า เจ้าชีวา ดวงใจ ให้ขวัญจิต ยอดชีวิต
เสนอรายการ
และมารดา เกียรติศักดิ์ รักของข้า ชาติชายแท้ แก่ ตนเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการนานๆทหารพูดทีก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมตามปกติเช่นเคยนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในทางจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ แล้วก็มีข่าวที่ปรากฏอยู่ไม่เว้นวายในแต่ละวัน จะเป็นอย่างไรวันนี้เราก็คงจะได้คุยในรายละเอียดกัน แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะพบกับสิ่งที่น่าสนใจ นะครับ ผมอยากที่จะบอกข่าวดีกับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยนะครับบางที ปัญหาสุขภาพการปวดการเจ็บการเข็ดการเมื่อยอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เรานี่ทนทุกข์ทรมานบางคนก็หมดเงินหมดทองไปเยอะแยะมากมายนะครับหมดกันไปเป็นหมื่นๆแต่ว่ามันก็กลายเป็นเหมือนกับเส้นผมบางภูเขาแก้ไขปัญหาไม่ได้ ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องของยาไทยมาเก่าก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วในเมืองไทยเรามีอะไรดีๆต่างๆมากมายวันนี้จะบอกข่าวดีแก่ท่านผู้ชมนะครับก็คือของ ข่าวดีของผู้ที่มีปัญหาเรื่องการปวดเมื่อยตามร่างกาย เลือดลมไหลเวียนไม่ดี สมุนไพรไทยสูตรพิเศษภูพักสมุนไพรให้ประสบการณ์แก่คนหนุ่มสาวและผู้สูงวัยมาแล้วอย่างมากมายคลายปัญหาเรื่องสุขภาพภายในร่างกายที่เปรียบเสมือนกับเส้นผมบางภูเขานะครับ ภูพักสมุนไพรมีคำตอบขวดละหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ด ราคาสองร้อยบาทสะอาดปลอดภัยถูกต้องตามกฎหมายนะครับดำเนินการโดยคุณเมธวัฒน์หรือว่าคุณเทวันทรัพย์แสนยากรต้องมีอะไรดีแน่นอนเลยว่าทำไม The Father of Thai Jazz หรือว่าเทวันทรัพย์แสนยากรทุ่มชีวิตสุดชีวิตเลยมาช่วยเหลือประชาชนในเรื่องนี้ นะครับก็ภูพักสมุนไพร อยู่ซอยลาดพร้าวที่แปดสิบเจ็ดนะครับเข้าแยกสิบเอ็ดเพียงสิบห้าเมตร เลี้ยวขวาก็เจอเลยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สี่ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด สี่ ศูนย์ หก หนึ่งนะครับและท่านผู้ชมก็ คอยจดรายละเอียดจากตัววิ่งทางหน้าจอด้วยถัดจากนี้ไปก็ยังคงมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วเรามาพบกันอีกช่วงหนึ่งครับ เห็นโอกาสคนฉลาดคิดย่อมรู้จักพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอ หยุดกลัวตายก่อนวัยอันควรหยุดกลัวรายได้ไม่พอกับรายจ่ายหยุดกลัวครอบครัวจะลำบากหยุดกลัวครอบครัวขาดความมั่นคงหยุดกลัวไม่มีเงินจะใช้หนี้ขอเชิญร่วมสัมมนาฟรีเพื่อสยบความกลัวคิดเป็นเห็นโอกาสสำรองที่นั่งด่วนณวันนี้คุณมีอะไรเป็นความสำเร็จที่จะทำให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจได้บ้างวันนี้เรามีสนามชัยเพื่อการสร้างเรื่องราวแห่งความสำเร็จให้แก่คุณวันนี้คุณมีเวลาและโอกาสอันเหมาะสมที่สุดขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างงานให้แก่ผู้แสวงหาความเป็นอิสระของชีวิตหนึ่งในธุรกิจที่โลกกำลังจับตามองกำลังจะเริ่มที่ประเทศไทยในเร็ววันนี้ บริษัททาสของแผ่นดินจำกัดโดยคุณธานินพันประภากิจบริการผ่าตัดต้อเนื้อและต้อกระจกฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆผู้สนใจติดต่อศูนย์ประสานงานตรงข้ามสตาร์บัคกลางซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า
วาระประชาชนคือนโยบายที่ยึดหลักประชาชนต้องมาก่อน เด็กของเราต้องมีโอกาสได้เรียนฟรีนำไปสู่โอกาสของการมีงานทำเราต้องทำให้คนไทยทุกคนมีหลักประกัน ขยายระบบประกันสังคมและสวัสดิการให้ครอบคลุมคนไทยทุกคน เราจะฟื้นฟูเศรษฐกิจชนบท เช่นการใช้พืชผลเพิ่มผลิตเอทานอล เราจะขยายระบบชลประทาน เราจะมีกองทุนที่จะพัฒนาอาชีพในชนบท ประชาชนต้องการงานทำประชาชนต้องการรายได้ ประชาชนต้องการโอกาส ประชาชนต้องมาก่อน เดี๋ยวนี้
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องสถานการณ์ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราเกาะติดสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ มาณเวลานี้ ทางฝ่ายรัฐบาลกำลังได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นว่าเรียกว่าตีตื้นเป็นต่อขึ้นมาได้บ้าง เรากำลังเดินมาถูกทางแล้วถึงแม้ว่าสถานการณ์จะรุนแรงเป็นอย่างไรก็แล้วแต่วันนี้เราจะได้มารู้กันว่า ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเป็นอย่างไร บุคคลที่จะมาชี้แจงแถลงไข ในวันนี้นะครับก็เป็นบุคคลท่านเดิมเป็นท่านผู้ใดขอเชิญพบกับท่านได้เลยครับ ทุกครั้งที่ได้รับทราบเรื่องราวจากข่าวการก่อการร้ายทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ เราคนไทยรู้สึกเสียใจต่อการจากไปของคนไทยผู้บริสุทธิ์และข้าราชการทหารตำรวจทุกหมู่เหล่าท่านผู้มีเกียรติครับในบรรยากาศแห่งการรอคอยบุคคลสำคัญในวันนี้ บุคคลสำคัญที่จะนำเรื่องราวดีๆที่ยากจะหาฟังได้จากที่ใด ที่ทุกๆท่านจะได้ยิน และสัมผัสกับความจริงยิ่งกว่านิยายแห่งประวัติศาสตร์จากลูกผู้ชายชาติทหารท่านผ่านการศึกษาจาก โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงเรียนเตรียมนายร้อยรุ่นที่สิบห้าโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นที่แปด โรงเรียนเสนาธิการทหารรุ่นที่สี่สิบแปด วิทยาลัยการทัพบกรุ่นที่ยี่สิบแปด วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่สามสิบสอง และมหาวิทยาลัยชีวิตที่ยังคงศึกษาค้นคว้าวิจัยอย่างมิได้หยุดนิ่ง ท่านได้รับพระราชทานยศเป็นร้อยตรีเมื่อวันที่สองมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่ และขึ้นยศสูงสุดเป็นพลเอกหนึ่งตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในอดีตท่านมีตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงวันที่สามสิบตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านเป็นวุฒิสมาชิกเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดและ ท่านเป็นประธานคณะทำงานแก้ปัญหาไทยมุสลิมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดถึงพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านเป็นประธานคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซียปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ถึงสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดท่านมีผลงานการเขียนหนังสือเรื่องดับไฟใต้สามสิบปีเพื่อแผ่นดินเกิด ดับไฟใต้กับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายา The Communist Party of Malaya Malaysia and Thailand จุดไฟใต้ตั้งรัฐปัตตานี และเล่มล่าสุดยำใหญ่ไฟใต้และกำลังเขียนหนังสืออีกมากมายหลายเล่มสุภาพบุรุษลูกผู้ชาย ผู้เป็นเจ้าของคำขวัญเสียสละกล้าหาญ ขอเชิญท่านพบกับ พลเอกกิตติรัตนฉายาณบัดนี้ ครับท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ทางภาคใต้ท่านก็คงจะเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์ก็คงจะเป็นภาพที่เราได้เห็นแต่ว่าความเลวร้ายไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นไปตามภาพที่เราได้เห็นนะครับการต่อสู้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับถึงแม้ว่าไม่มีเหตุการณ์ทางภาคใต้การปะทะกับผู้ก่อการร้ายก็แน่นอนที่สุดว่ามีฝ่ายได้มีฝ่ายเสียฝ่ายเราตายฝ่ายเขาก็ได้ฝ่ายเขาตายฝ่ายเราก็ได้สรุปแล้วมีได้มีเสียแต่ว่า เหตุการณ์ทางภาคใต้ท่านผู้ชมบางท่านก็บอกเอ๊ะมันมีอะไรแปลกใหม่บ้างที่มาคุยกันอยู่หรืออาจจะเพราะเดิมๆในความเหมือนเดิมนั้นมันมีความสลับซับซ้อนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นยุทธวิธีที่มีการสู้รบกัน เป็นสงครามจริงๆเลยแต่สงครามนี้ นะครับเป็นสงครามที่ถูกกำหนดยุทธศาสตร์และยุทธวิธีอย่างไร ท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาจะเป็นคนตอบสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณดอน
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ครับ
ยุทธศาสตร์และยุทธวิธีเป็นอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ สำหรับในด้านการทหารยุทธศาสตร์และยุทธวิธี
ครับ
ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดว่าจะแพ้หรือชนะก็ขึ้นอยู่กับการวางยุทธศาสตร์และการดำการดำเนินการทางด้านยุทธวิธีนะ
ครับ อ่า ทีนี้ปัญหาขบวนการแบ่งแยกดินแดนในภาคใต้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เรื่องมันเป็นขบวนการแบ่งแยกดินแดนจริงๆก็เลยอยากจะย้ำว่าไอ้ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของขบวนการเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ ก็เราเคยพูดถึงขบวนการมา หลายครั้งนะ
ครับ
หลายตอนแต่เรายังไม่ได้พูดถึงยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของ ของขบวนการ
ครับ
เลยวันนี้ผมขออนุญาตคุณดอน
ครับ
กับท่านผู้ฟังว่าจะเรียนเรื่องยุทธศาสตร์และยุทธวิธี
ครับ
และมาวิเคราะห์ต่างๆเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ
อ่า ครับ เรื่องนี้ถือว่าเราอยู่ในสงครามนะครับถือว่าเป็นสงครามไหมครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสงครามเพราะนั้นฝ่ายโน้นฝ่ายข้าศึกเขาก็กำหนดยุทธศาสตร์
ครับ อ่า
ยุทธศาสตร์ของ กระบวนการก็มีเขาใช้ยุทธศาสตร์อะไรยุทธศาสตร์เรื่อง เชื้อชาติ
อืม
มาลายู นะ
ครับ
ศาสนาอิสลาม
อืม
มาตุภูมิปัตตานี และ สิทธิมนุษยชนด้วย นะ
ครับ
ชาติศาสนามาตุภูมิและสิทธิมนุษยชนในการต่อสู้
ครับ
ทีนี้ในรูปแบบของการต่อสู้ตามในเรื่องเชื้อชาติศาสนามาตุภูมิและสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ครับ
ในรูปแบบการต่อสู้เขาต่อสู้แบบไหนเขาเรียกว่าถ้าทางวิชาการทหารเขาเรียกว่าการทำสงครามประชาชน
อืม
แย่งชิงประชาชนกันอย่างเราเคยพูดว่า ถ้าใครแย่งชิงประชาชนได้มากกว่า
ครับ
ฝ่ายนั้นก็ฝ่ายชนะ และก็ ในการรบคราวนี้ก็เป็นการรบแบบกองโจรด้วย
ครับ
เป็นสงครามนอกแบบเขาเรียกคือการรบแบบกองโจร
อืม
ทีนี้ ในในรูปแบบการทำสงครามนี้เขา เขาดำเนินการยังไงคือใช้การศาสนานำการเมืองและการทหาร
ครับ
เราเคยได้ยินแต่เรื่อง เรื่องการเมืองนำการทหาร
อืม
การทหารนำการเมืองใช่ไหมแต่
ครับ
กระบวนการแบ่งแยกดินแดนใช้ การศาสนาด้วยเพราะว่า
ครับ
เขาอ้างยุทธศาสตร์เขาคือ
อืม
ศาสนาอิสลาม
ครับ
เขานำเอาศาสนามาต่อสู้ด้วย
อืม
โดยการบิดเบือนหรือดำเนินการอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อทำให้เขา อาจชนะในการสงครามครั้งนี้ได้
ครับ
อันทั้งหมดที่กล่าวก็คือ ยุทธศาสตร์
อืม
ที่เขาวางไว้ทีนี้ในในการที่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่เขาวางไว้เนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีอย่างไร
ครับ อ่า
ซึ่งเราเราก็เคยพูดเรื่อง แผนตาลิตีตัมปงหรือแผน
ครับ
ยึดครองประเทศไทยภายในสิบปีมานะ
ครับ ครับ
หรือท่านผู้ชมก็เคยได้ยินได้ฟังมา
ครับ
แต่อันนี้เป็นการสรุปยุทธวิธีที่เขาได้ดำเนินการมาโดยตลอด
เรียกง่ายๆว่าเขารบแบบกองโจรชัดเจนเลยในสงครามนี้เขารบ แบบกองโจร
ก็แน่นอนก็แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า ครับ
เนี่ยก็เป็นการฟันธงไปเลยว่าใช้การรบแบบกองโจรมันอาจจะทั้งในป่าและในเมือง
อ่า อ่า ครับ
นะครับทีนี้ยุทธวิธีเนี่ย เขาเขาใช้ยุทธวิธีคือ เขาใช้การสร้างอบรม สร้างจิตสำนึก
ครับ
ให้กับประชาชนกองกำลังและแนวร่วม
อืม
คือสร้างจิตสำนึกในเรื่องที่กล่าวถึงคือเรื่องชาติศาสนามาตุภูมิ
ครับ
และสิทธิมนุษยชน
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการชัดเจน ในการปลูกฝังอุดม สร้างจิตสำนึกนี่เขา เพื่อสร้างเอกภาพ
อืม
เพราะส่วนมาก คนไทยมุสลิมจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยอมีเอกภาพเท่าไหร่เขาก็พยายามสร้างเอกภาพเช่นเมื่อก่อนก็แยกกันต่อสู้มันมีหลายกระบวนการก็แยกกันต่อสู้
ครับ อ่า
เขาจึงมาตั้งเป็นขบวนการเบอร์ซาตูขึ้น
ครับ
เบอร์ซาตูคำว่าเบอร์ซาตูก็แปลว่าหนึ่งเดียวหรือเอกภาพนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ปลูกฝังให้สมาชิกมีอุดมการณ์ในการต่อสู้
อืม
นะครับ ใช้หลักการอิสลามและศรัทธา ใช้หลักการอิสลามและศรัทธา
อืม
อิสลามในการต่อสู้หลัก
ครับ อืม
อิสลามก็มีหกข้อหลักศรัทธาก็มีห้าข้อ
อืม ครับอืม
นะครับแต่ไม่ผมไม่กล่าวในรายละเอียด นอกจากนั้นก็ เรื่องการรักษาความลับอย่างดีจะเห็นว่าเขาต่อสู้มาเกือบสามปีแล้วเรายังไม่
อืม
ทางรัฐบาลก็ยังยังไม่รู้จักโครงสร้างว่า สู้กับใครยังเคยพูดบ่อย
อืม ครับ
นะ
แต่ตอนนี้รู้แล้ว
แต่ตอนนี้ก็ค่อนข้างรู้แต่ก็ไม่ชัดเจน
ครับ ครับ
นะแต่ความจริงอย่างที่ผมเคยพูดว่าความจริงมันอยู่ใน โอ บี หรือ Order of Battle
ครับ
อยู่ในทำเนียบกำลังรบอยู่แล้วแต่แต่ขาดการศึกษาและขาดการนำออกมาใช้กันนั่นเองนะ
ครับ ครับ
นอกนั้นก็มี ยุทธวิธีใช้ประวัติศาสตร์ความแตกต่างศาสนา
ครับ
ภาษาและวัฒนธรรม